หล่นมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ แย่จังหล่นลมก็ไม่มี เฮ้ยผีเอาด้วยลุกไม่ไหว ผีหลอกผีหลอกไอ้ว่าอะไรน้อยผีหลอกยายผี
เฮ้ยบรรยากาศแบบนี้เหมือนหนังผีเลยแฮะอ๋อคิดอะไรดีๆออกแล้วอืม
เอ้ยบรรยากาศอึมครึมน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้วันนี้ ฝนเยอะจัง ไปดูไฟให้หมาหน่อย มอดหมดแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยมอดหมดแล้วจริงด้วยฟืนก็หมดแล้ว เอ้ย อืมบรรยากาศอย่างนี้อ่ะยุงเยอะ ครึมครึมยังไงไม่รู้ครึมฟ้าครึมฝนวันนี้ลมก็แรง เอ้ย บรรยากาศอย่างนี้นึกถึงเรื่องผีๆอ่ะเนี่ย อ้าว ดำจอบมาหล่นได้ยังไงอ่ะ ลมก็ไม่มีนี่นะ เอ๊ะ หล่นมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ แย่จังหล่นลมก็ไม่มี เฮ้ยผีเอาด้วยลุกไม่ไหว ผีหลอกผีหลอกไอ้ว่าอะไรน้อยผีหลอกยายผี ช่วยยายหน่อยที่ผีหลอกยายแล้วเนี่ยโอ้ยเดินไม่ไหวเขาผีโอ้ยเข่าอ่อนแม่ยายเข่าอ่อนแล้วลูก
เฮ้ยสะใจจังเลยได้แกล้งยายเฮ้ย ยายนี่เวลาตกใจนี่ตลกจังเลยไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแวบๆแฮะ เฮ้ย นั่นมัน ผีหลอก ยายช่วยด้วยครับผีหลอกครับ
โอ้ยผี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 หลอกผีหลอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยผีหลอกอย่ามาอย่ามาผีผีผี
มานี่ก่อน ยายนี่ผมเองครับจะผมไม่ได้เหรอ
เออ ผีมันผีเมื่อกี้เลยผีเฮ้ยวิ่งไม่ไหวแล้วผีเอ้ยวิ่งไม่ไหวแล้ว
ก็นี่ไงครับผมเฟิร์สหลานยายไงจำไม่ได้เหรอ
อ่ะจริงเหรอโอ้ โอ้ยโล่งอก
ก็ผมจะแกล้งยายครับแต่เมื่อกี้ผมเจอผีจริงๆหลอกอะครับ
ที่เจอผีตอนแรกก็ฟดแกล้งยายสิถ้างั้นดีแล้วแหละสมน้ำหน้าโดนผีจริงๆหลอกใช่มั่งจะได้รู้ว่าเป็นยังไงโอ้ยเหนื่อย
เออผมขอโทษครับยายไป
เออ
งั้นกลับบ้านดีกว่า
วิ่งหน่อยถ้าให้วิ่งกันฉี่เกือบแตกโอ้ โอ้ย คนแก่ตกใจหมด